สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับ รื้อเพื่อการเรียนรู้นะครับรื้อเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับก็นะอยู่กันกับกบเถื่อนนะครับนี่ นะครับของดีจากจันทบุรีนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดู แพ็กเกจของเจ้ากบเถื่อนกันก่อนนะครับก็อันนี้เป็นโลโก้ของกบเถื่อนนั่นเองนะครับใครที่เห็นโลโก้นี้นะก็น่าจะ คุ้นเคยหรือเปล่านะหนวดไม่ทราบเหมือนกันนะครับน่าจะมี FC จากทางภาคตะวันออกนะครับก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่บ้างนะครับแล้วก็รายละเอียดนะครับก็ผลิตที่บ้านกบยาง <laughs> นะผลิตที่บ้านกบยางนะครับก็รายละเอียดนี่ตามนี้เลยนะครับอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับใครที่อยากติดต่อขอซื้อนะครับหรือว่าร้านค้านะครับ ก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ092นะครับ565 5859นั่นเองนะครับตัวนี้ราคาตามร้านค้าเนี่ยจะขายอยู่ที่ตัวละ100บาทนะครับแต่ว่าถ้าร้านค้าติดต่อทาง น้าเอกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยก็ลองดูนะครับว่ามีราคาส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ก็เป็นแพ็กเกจนะครับ มาดูรายละเอียดบนตัวกบกันนะครับกบเถื่อนเนี่ยก็เป็นกบที่เป็นเขาเรียกกบยางแบบทรงปกตินะครับไม่ใช่กบยางหนังกลับนั่นเองนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะน้าหนวดก็นะรีวิวแบบตรงไปตรงมานะครับเพราะว่ามันเป็นกบยางที่เป็นทรงแก้คันนะเป็นทรงแก้คันที่ไม่มีติ่งนะครับ เป็นทรงแก้คันที่ไม่มีติ่งแล้วก็สีสันเจ็บมากนะ <laughs> สีสันค่อนข้างเจ็บเลยมีหลายสีนะครับสำหรับเจ้ากบเถื่อนนะครับที่น้าหนวดนำมารีวิวนี่เลือกสี เหลืองเลมอนมานี่ก็เพราะว่านะสีมันเจ็บดีนะชอบแบบนี้แหละนะครับสีสันฉูดฉาดนะครับแล้วก็ที่ทำคลิปสั้นลงไปเนี่ยก็ได้รับกระแสตอบรับจาก FC หลายๆคนค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของบางคนที่ชอบความสวยงามสีสันแล้วก็วิธีการนะครับวิธีการลงสีต่างๆนะครับนี่น่าจะเป็นการสะบัดสีหรือการสาดสีนั่นแหละนะครับแล้วก็กบเถื่อนเนี่ยนะครับต้องบอก อีกนิดนึงว่า น้าหนวดได้มีโอกาสคุยกับน้าเอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำกบเถื่อนนะครับ น้าเอกบอกว่า น้าเอกก็ได้ดูนะครับวิธีการสอนการทำกบยางจากช่องสายฟิชชิ่งนี่แหละนะครับแล้วก็ไป นำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดเป็นวิชาชีพได้นะครับอันนี้น้าหนวดถือว่า ประทับใจมากนะครับถือว่าสิ่งที่น้าหนวดได้ถ่ายทอดไปเนี่ยเป็นผลสำเร็จนะกับไม่เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับใครบางคนนะครับหรือว่าใครที่กำลัง มีความใฝ่ฝันอยากจะมี product ของตัวเองนะครับการเริ่มจากจุดนี้นะครับไม่ยากนะครับนะ มาดูที่กบเถื่อนกันต่อนะครับ เป็นพื้นฐานนะครับโมนเนี่ยมันเป็นทรงแก้คันนะครับเพราะว่าทรงนี้น้าหนวดก็เคยใช้อยู่เหมือนกันนะครับเคยนำมาใช้อยู่เหมือนกันนะครับขนาดเนี่ยเดี๋ยววัดขนาดกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของตาเบ็ดเดี๋ยวก็ลงรายละเอียดกันอีกทีนึงเพราะว่าบนตัวแพ็กเกจต้องบอกว่า นอกจากชื่อกบแล้วไม่ได้ระบุอะไรมาเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะครับอันนี้ฝากไปถึงผู้ผลิตนิดนึงนะครับว่าถ้าเราได้ระบุนะครับ ชื่อรุ่นนะครับของตัวสินค้านะครับสเปคโดยคร่าวๆที่ควรจะเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดนะครับ น้ำหนักนะครับแล้วก็ขนาดของตาเบ็ดนะครับเท่านี้ก็นะผู้บริโภคก็สามารถที่จะเรียกว่ารับสารที่ผู้ผลิตเนี่ยส่งมาได้อย่างเข้าใจแล้วนะครับนะดูจากรูปทรงนะครับเนื้อยางนะครับถือว่าเป็นเนื้อยางทรงพิมพ์นิยมนะครับเนื้อยางนุ่มหนึบนะครับถือว่า ชุบออกมาได้ดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทดสอบทางกายภาพการสวะอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวเบ็ดที่ประกอบมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนบกับตัว body สักเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะครับมันยังมีเปิดอยู่บ้างนะครับเนี่ยดูเกสรเบ็ดนะครับมันมีเปิดอยู่บ้างนะครับลูบไปนี่ก็ยังมีติดอยู่บ้างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยยังมีติดนิ้วอยู่ข้างนี้แนบแต่อีกข้างหนึ่งไม่แนบนะครับอันนี้ก็อาจจะนะทบทวนเรื่องของ งานประกอบอีกนิดนึงนะครับว่าควบคุม คุณภาพในเรื่องของงานประกอบถ้าต้องการให้ตัว body เนี่ยนะครับ ใช้ประโยชน์ในการสวะด้วยอาจจะต้องมีการดัดเบ็ดหรือเลือกดีๆอย่างข้างนี้เนี่ยข้างนี้ดีนะข้างนี้พอใช้ได้นะครับแต่ข้างนี้เปิดเลยนะฮะแต่ข้างนี้เปิดเลยนะครับด้านหน้านะครับไม่มีปุ่มกันปักฉีกนะครับก็เป็นกบยางที่ไม่ได้เสริมปุ่มกันปักฉีกมานะครับก็ชุบอย่างเดียวนะครับตรงนี้จริงๆแล้วมันเพิ่มได้นะครับอย่างที่น้าหนวดเคยทำคลิปสอนไปนะครับปุ่มการปักฉีกของกบยางแบบที่ไม่ใช่หนังกลับเนี่ยเราสามารถเติมเองได้นะครับแล้วก็มีการชุบเงามาด้วยนะครับนี่นะถือว่าโอเคเลยนะชุบเงามาด้วยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ body โดยรวมนะครับนะหน้าตาก็เป็นกบยางนะครับแบบปกติแล้วก็สาดสีมาก็ถือว่านะครับทำออกมาได้ดูดีนะครับการสาดสีก็ทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามนะครับเพราะว่านะครับสีสันนะครับปัจจุบันเนี่ย นักตกปลานะครับก็เลือกจากรูปร่างหน้าตาสีสันต่างๆนะครับบางคนซื้อไปเก็บบางคนซื้อไปใช้งานนะครับแต่ว่าทรงแก้คันเนี่ยยังไงก็ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับองศาเบ็ดมันเปิดอยู่แล้วนะครับแบบนี้แหละนะเนี่ยนะจะกัดด้านข้างก็เปิดนะครับข้างไหนก็เปิดนะครับเพราะว่ามันเป็นโมนที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของน้ำหนักกันนิดนึงนะครับว่า เจ้ากบเถื่อนเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ ถูกเซตไว้ที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักนะเดี๋ยวน้าหนวด บรรยายให้ทราบนะครับ น้ำหนักถูกเซตไว้ที่ 6.82 นะครับก็ตัวนี้ถ้าคาดการณ์ก็น่าจะอยู่ที่ 7 กรัมนะครับตัวนี้น่าจะเซตไว้ที่ 7 กรัมนั่นเองนะครับวัยรุ่นแล้วก็เดี๋ยวเราไปทดสอบทางการลอยน้ำกันนิดนึงนะครับนี่นะเตรียมมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดซูมออกนิดนึง นะครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับนี่นะครับก็หลังจากนี้ไปเดี๋ยวน้าหนวดจะทดสอบทุกรุ่นเลยนะครับยกเว้นรุ่นที่ยืมมาจากร้าน Kingfisher นะทุกนั้นทดสอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของที่จะต้องนำไปขายกันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวน้าหนวดทดสอบให้ดูนะครับว่าจมน้ำหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ลอยน้ำนะครับนี่สังเกตดูนะครับนี่ดึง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 เลยนะครับแล้วก็ตัวอะไรนะ ไอ้ไม่ติดพื้นอ่ะไอ้ตัวเนี้ย อะไรใบสปรินไม่ติดพื้นนะครับตัวนี้ลอยน้ำนะครับ นะก็ถือว่าเป็นการทดสอบที่ให้นะหลายๆคนเนี่ยได้เห็นแล้วก็จินตนาการภาพได้นะครับ อ่ะเราก็ทดสอบเรื่องของน้ำหนักแล้วก็เรื่องของการลอยน้ำจมน้ำไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้ากบเถื่อนนะครับเดี๋ยวเรามาลื้อข้างในดูกันนะครับว่านะครับห้องเครื่องข้างในนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ปึ๊บโอ้โห โอ้โหนะครับอันนี้ชุดห้องเครื่องนะชุดห้องเครื่องของเขานะครับอ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นะครับนี่เจ้ากบเถื่อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับก็ด้านหน้าอย่างที่น้าหนวดบอกนะครับมันไม่มีปุ่มการปักฉีกนะครับแต่ปากนะครับชุบมาแสดงว่าเคาะแล้วเอาหัวทิ่มไว้นะครับก็น่าจะค่อนข้างหนาอันเนี้ยค่อนข้างหนาเลยนะครับแต่ว่าเรื่องของระยะยาวนะครับก็ต้องดูกันอีกทีเพราะว่าบาดแผลการเจาะปากหรือว่าการใช้งานนะครับแบบระยะยาวมันจะมีผลในเรื่องของ การอะไรนะ การที่มันจะปากฉีกหรือเปล่านั่นเองนะครับ นี่นะครับการชุบนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็มีส่วนผสมของเดี๋ยวนะวูบนะครับก็น่าจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับน่าจะมีองค์ประกอบแค่นี้นะครับขาวกับเหลืองแล้วก็ชุบเงานะครับก็น่าจะมีองค์ประกอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้ทราบกันนะครับสำหรับเจ้ากบเถื่อนนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น4เซนติเมตรนะครับเพราะว่าทรงกบยางแก้คันมันจะเป็น4เซนติเมตรนี่นะครับทรงแก้คันนะมันจะเป็น4เซนติเมตรแบบนี้นะครับแล้วก็ความกว้างนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ประมาณ2เซนติเมตรนะครับ 1.9 ถึง2เซนติเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับบริเวณสูงสุดของตัว body นะครับ ความสูงนะครับก็อยู่ประมาณ 1.8 ถึง 1.9 เซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่ะก็นี่ครับด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเจ้ากบเถื่อนนะครับก็ข้อมูลเหล่านี้นะครับข้อมูลเรื่องของทางกายภาพขนาดต่างๆพวกนี้ก็นะพยายามเก็บข้อมูลไว้นะครับวัยรุ่นเพื่อนะการศึกษาหรือไปต่อยอดในส่วนของ Product ของตัวเองได้นะครับนี่นะครับตัวนี้อย่าได้ดึงนะครับดึงทดสอบดึงไม่ได้นะครับเดี๋ยวไอ้ตัวที่เคลือบเงามามันจะแตกนะครับน้าหนวดเคยลองแล้วนะครับเดี๋ยวนะ ไม่อยากดึงกลัวมันแตกแตกไหมไม่แตกว่ะเฮ้ย ตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะครับเคลือบเงามาไม่แตกนะครับนี่ นะ เฮ้ยดีอ่ะตัวนี้ดีอ่ะนะน้ำยาเคลือบเงาดีมากเลยนะครับถือว่าเป็นน้ำยาเคลือบเงาที่ดีนะครับนี่ นะครับไม่แตกด้วยนะครับ คราวนี้สงสัยแล้วว่าเป็นน้ำยาเคลือบเงาหรือเป็นการ ชุบน้ำยางใสรอบสุดท้ายหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูจากความใสมันมีความขุ่นมัวอยู่นิดๆนะครับอันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะโดยปกติเนี่ยกบยางที่เคลือบเงามาเนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับอย่างของน้าหนวดหรือว่าหลายๆยี่ห้อเองเนี่ยที่น้าหนวดทดสอบดึงเนี่ยมันจะแตกนะครับแต่ตัวนี้นะครับนี่นะครับไม่แตกนะครับยืดได้นะครับยืดได้แล้วไม่แตกด้วยนะครับถือว่าโอเคนะตีโจทย์มาดีนะเนี่ยสวยงามแล้วก็ความเงาไม่ทำให้แตกด้วยนะครับนี่นะครับเพราะโดยปกติเนี่ยชุบเงามาแบบนี้น้าหนวดไม่กล้าดึงเลยนะ แต่อันนี้เดี๋ยวน้าหนวดต้องทักไปหาน้าเอกหน่อยว่าใช้วิธีขั้นตอนแบบไหนในการชุบเงาแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นขนาดนะแล้วก็ body ของเจ้ากบเถื่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับห้องเครื่องนะด้านหน้าใช้ลูกหมุนเบอร์6นะครับใช้ลูกหมุนเล็กนะครับแล้วต่อด้วย split ring นะครับเพื่อที่จะ เวลาเขาประกอบเนี่ยเขาจะให้ลูกหมุนโผล่มาข้างหน้าด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการให้ลูกหมุนโผล่มาข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ต้องใส่ split ring ก็ได้นะครับใช้ห่วงลูกหมุน โผล่มาอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ใครอยากจะประกอบนะครับแล้วก็ในเรื่องของ น้าหนวดเจอจุดบกพร่องนิดหน่อยละนะครับอันนี้คือท่อหดนะครับแล้วก็ชุดท้ายเนี่ยจะใช้เป็นลวดสแตนเลสนะครับลวดสแตนเลสขนาดเล็กนะครับขนาดเล็กนะครับแล้วก็เป็น อะไรนะลูกหมุนนะครับลูกหมุนเบอร์6เช่นกันแล้วก็ split ring นะ split ring เส้นกลมแล้วก็ใบหลิวคู่นะครับเป็นใบหัวกะโหลกกับใบทรงใบไม้นะครับเคาะกันนะครับจุดบกพร่องนะครับตรงนี้ที่น้าหนวดเจอนะครับเรื่องของท่อหดนะครับเนี่ยนะก็เก็บงานไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับนี่นะก็ยังเปิดอยู่แบบนี้อยู่เลยนะครับแต่ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทางผู้ผลิตน่าจะได้ทราบข้อมูลแล้วก็ไปเช็คกันอีกทีนะครับส่วนตัวเบ็ดเนี่ยเป็นเบ็ด 1O นะครับเป็นเบ็ด 1O น่าจะเป็นของ SNS นั่นแหละนะครับเดี๋ยวน้าหนวดพาไปรื้อข้างในกันนิดนึงนะครับเพื่อที่จะวัดขนาดของลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็ขนาดของ อะไรนะ ตะกั่วฟิวนะครับว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่สำหรับการออกแบบของนักตกปลาหลายๆคนที่อยากมี product ของตัวเองเหมือนกันนะครับเอาไปรื้อกันเลยนะ นะครับขนาดของลวดสแตนเลสนะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดให้นะครับเขา มันค่อนข้างเล็กเลยเนาะเหมือนลวดสลิงเลยเล็กจิ้วๆเนี่ยดูเลยนะครับเหมือนลวดสลิงเลยนะครับเอาวัดให้นะครับ โอ้โห วัดแทบไม่ขึ้นเลยนะครับมันบางมากมันเล็กมากจริงๆนะครับ มันเล็กมากจริงอยู่ขนาดแค่ 0.1 หรือเปล่าถึงหรือเปล่าหรือ 0.05 มิลลิเมตรนี่แหละนะครับโดยประมาณนะโดยประมาณนะ ก็ใช้วิธีการใช้ลวดสลิงหรือลวดสเลดแบบนี้บางๆเล็กๆแบบนี้นะครับคล้องมาจากท้ายแล้วก็นะมุดมาด้านหน้านะครับส่วนตัว ตะกั่วฟิวนะครับเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้นะครับตะกั่วฟิวเนี่ยขนาดอยู่ที่นะครับ 1.2 มิลลิเมตรนะครับตะกั่วฟิวนะครับ diameter อยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรนะครับนะจุดที่ต้องแก้ไขนะครับเรื่องของงานประกอบนะครับเรื่องของงานประกอบนะการหุ้มท่อหดนะครับควรที่จะนะเช็คท่อหดให้มันแบบหุ้มมาถึงตัวตะกั่วเลยนะครับเพราะว่านะมันท่อหดมันเป็นตัว ปิดแล้วก็ตัวป้องกันหลายๆอย่างด้วยนะครับนะเพื่อไม่ให้ โครงสร้างภายในที่เราประกอบกับตัวเบ็ดเนี่ย เกิดความเสียหายหรือว่าเกิดการขยับตัวนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องนำไปพิจารณาเพิ่มเติมนะครับเพื่อการแก้ไขปรับปรุงนะครับในเรื่องของงานประกอบชุดห้องเครื่องในอนาคตได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดห้องเครื่องนะเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับกบเถื่อนนี่นะของดีจากจันทบุรีนะครับก็มี ข้อติชมบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆก็สามารถนำไปปรับปรุงกันได้นะครับสำหรับชุดห้องเครื่องนี้ก็ถือว่าปรับปรุงนิดหน่อยนะครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าองค์ประกอบทั้งหมดก็ให้มาค่อนข้างดีแต่ว่าในเรื่องของลูกหมุนอาจจะยังเล็กไปนิดนึงนะครับเพราะว่าตลาดเขาใช้ลูกหมุนเบอร์ 4กันแล้วนะครับแต่ก็นะขึ้นอยู่กับทางค่ายนะครับที่จะ พัฒนาและปรับปรุงหรือว่ามีการวางแนวทางของตัว product ไปในแนวทางไหนนั่นเองนะครับน้าหนวดก็มีหน้าที่แค่สื่อกลางนะครับในการนำพา product ต่างๆนะครับมาเสิร์ฟให้กับ FC หลายๆคนที่นะอยากจะรู้จักนะครับ product จากทาง ต่างจังหวัดบ้างนะครับหรือว่า product ที่ กบยางเหยื่อพวกนี้ที่ไม่ใช่ยี่ห้อดังๆนะครับ ยังมีขายนะเยอะแยะมากมายหลากหลายยี่ห้อเลยแหละนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกบเถื่อนนะครับของดีจากจันทบุรีนะครับรายละเอียดการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ092นะครับ6ไม่ใช่092นะครับ565 5859นั่นเองนะครับติดต่อน้าเอกได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาใช้เองนะหรือว่าร้านค้าที่อยากจะซื้อมาเพื่อ นำมาขายต่อนะครับก็ลองติดต่อน้าเอกนะเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ นะข้อบกพร่องต่างๆเดี๋ยวหวังว่านะครับก็นะทางผู้ผลิตจะนำไปพัฒนาและปรับปรุงนะครับเพื่อพัฒนา product มาให้ทางผู้บริโภคได้ใช้นะกันนะครับโอเคนะใครที่เคยใช้แล้วนะสำหรับ กบเถื่อนนะบอกน้าหนวดหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ประทับใจหรือว่ามีข้อเสียยังไงบ้างนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆของเรานี่แหละนะครับจะส่งไปถึงนะผู้ผลิตนะครับในการพัฒนาสินค้าต่างๆนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้กบเถื่อนกับน้าหนวดนะของดีจากจันทบุรีต้องลาไปก่อนบ๊ายบายปุ๊นปุ๊น